นี่เป็นการคุยของเด็กผู้ชาย สาม คนที่น่ารักมาก ๆ เลยครับ เพื่อนรักสามทหารเสือเตซอสนาว มีใครได้ดูคลิปนี้กันแล้วบ้างครับ คือเราไม่ค่อยจะได้เห็นเด็กผู้ชายมาแสดงออกความรักต่อกันแบบนี้เนาะมาดูแบบจริงใจใสซื่อบ้านๆที่สำคัญคือไม่เขินที่จะแบบบอกคิดถึงบอกรัก แสดงออกความรักต่อกันขอจูบขอหอมแก้มหน่อย แถมยังทำเสียงแบบอ่อนอ้อนใส่เพื่อนด้วย แสดงว่ารักแล้วก็คิดถึงเพื่อนรักกันจริง ๆ ดูแล้วก็โอ้โหมันใจฟูมันน่ารักมากๆเลยนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปนี้ให้ดูนะ ใครดูแล้วยิ้มตามคอมเมนต์เป็นอิโมจิรูปยิ้มมาหน่อยครับ
ครับครับมีคนเปย์เพื่อนรัก
ใครเปย์วะเพื่อน
พี่เปเป้เพื่อน
โอ้โคตรรวยดิเพื่อน
จริงเพื่อนรักโอ้ขอบคุณครับ มันทำยังไงเพื่อนเขาทำไม่เป็นว่ะเพื่อนรัก
เพื่อนคิดถึงจัดเลย
โอ้เพื่อนเขาก็คิดถึงเพื่อนรักอ่ะ
จุ๊บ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 
เราต้องสารอาหารเสือนั่งตรงนี้แล้วเพื่อน
จริงจริงจุ๊บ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 
ตอนเพื่อนลองแกล้งจุ๊บเนี่ย
ไม่เอาเพื่อนขืน
ไอ้เพื่อนคนเยอะเด้อ เดี๋ยวซาเพื่อนแกล้งๆหันแก้มมาหน่อย
นาวเฮ้ยเพื่อนนาวนาวเพื่อนเพื่อนใช่ปะเนี่ยนาว
เพื่อนลองแกล้ง
เออไม่ใช่เพื่อน
ตอนตอนตอนวันนั้นเพื่อนยังโดนฆ่าอยู่เลยเพื่อนรักเพื่อนยังโดน
เอ้ยเพื่อน
เอ้ยนาวนั่นแหละนาวนั่นแหละ
เอ้ยโดนจุ๊บแก้ม จุ๊บแก้ม
นาววันนั้นเพื่อนยังโดนหอมอยู่เลยมั้ย
โดนใครเพื่อน
เออ
โดนฝรั่งอะ
เพื่อนอะไรกัน
ฝรั่ง
ว่าไงเพื่อน
เพื่อนเพื่อนอย่าเพื่อนอย่าอ้อแอดี
ข้าไม่ได้โอ้ยข้าโอเค
ยังไงไง ยังไงไง
โอ้ยแต่โอ้ยแต่นาวแต่นาวโคตรหล่อ
จะเอาโคตรหล่ออ่ะ
โอ้เพื่อนก็พูดไป
โอ้เพื่อนคิดถึงเสมอ
เขาสู้เพื่อนไม่ได้หรอกตอนเนี้ยดูเพื่อนดิ
ไม่เพื่อนอะเพื่อนอะที่สุดแล้วน้ำบูบัน